สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปวันนี้กิ๊กมายืดโคนดัดปลายวอลลุ่มลอนตัว C curve หรือ C สะบัดให้เพื่อนๆชมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็มาตัดผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการค่ะ ตัดทรงฟาร่าได้ระดับชั้น อยากได้ลอนเยอะๆก็ฟาร่าสูงๆอยากได้ลอนน้อยๆก็ฟาร่าต่ำๆนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับการตัดผมของช่างด้วยนะคะ เคสนี้นะคะเราจะทำสีด้วยนะคะ กิ๊กใช้สีเชฟวี่เบอร์ 8/111 ค่ะ ลงสีเรียบร้อยแล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของ3บวก จากนั้นค่ะก็ล้างผมให้สะอาดรองพื้นด้วยทรีทเมนต์นาเมซี่และนำลูกค้ามาลงน้ำยายืดได้เลยค่ะ กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่3บวกสูตรแข็งแรง 1-4 นะคะ ลงโคนก่อนแล้วค่อยลงปลายใช้เวลาลงน้ำยาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดนำลูกค้าไปล้างผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเมซี่จากนั้นก็นำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทค่ะทำการยืดโคนผมให้ตรง จากนั้นก็มาม้วนลอนได้เลยค่ะ เคสนี้ใช้แกนเบอร์ 19 และ 22 ค่ะ ขั้นตอนการม้วนลอนนะคะนำไปผมจุ่มน้ำอุ่นประมาณ 1 นิ้วชี้ จากนั้นนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนของ NW ใส่ตัวบำรุงเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพกตัว B หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการม้วนลอนกันเลยค่ะ เมื่อม้วนลอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตั้งไฟอยู่ที่ 120 องศา เดินไฟ 15 นาที จากนั้นก็พักแกนให้เย็นสนิท แล้วนำแกนออกได้เลยค่ะ เมื่อนำแกนออกเสร็จแล้วทำการรีดลบรอยเพื่อเก็บรอยต่อนะคะ จากนั้นก็ลงน้ำยาโกกได้เลยค่ะ เคสนี้นะคะ กิ๊กลงน้ำยาโกกแบบครีม ลงตั้งแต่โคนจรดปลายเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ 15 นาทีการลงน้ำยาโกกผมนะคะ ถ้าลงน้ำยาแล้วลอนคลายหายหมดเลย แปลว่าเราเช็คความยืดหยุ่นของผมไม่ได้ค่ะ หรือนะคะ ผมลูกค้าผ่านทำเคราตินสดมา หรือใช้แชมพูสระสมุนไพรมา บางทีเราเช็คความยืดหยุ่นไม่ได้เต็มที่ ผมไม่คลายโครงสร้าง เวลาลงน้ำยาโกกลอนคลายหายหมดเลย ถ้าเจอแบบนี้ทุกคนต้องนำลูกค้ามาทำใหม่นะคะ หวีสารเคลือบทิ้งให้ได้เยอะที่สุดออกให้ได้มากที่สุดนะคะ เราถึงจะได้ลอนที่เด้งและเงาค่ะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลานำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวกหรือ NW และนวดบำรุงด้วยสปาเคราตินหรือ NW นะคะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วทำการเป่าผมให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ ร้านกิ๊กนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ หลังซื้อผลิตภัณฑ์กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ เพื่อนช่างคนไหนอยากมาเรียนนะคะ กิ๊กเปิดคลาสเรียน VIP ตัวต่อตัวผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ พอผมเริ่มแห้งสนิทแล้วให้ใส่ argan oil ของ NW ตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มจับลอน จะซึมเข้าเส้นผมเลยไม่เหนียวเหนอะหนะ สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ และพิเศษสุดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กิ๊กเปิดรับสอนคลาส VIP เพื่อนๆไม่ต้องมาเรียนที่ชัยภูมินะคะ เดี๋ยวกิ๊กไปสอนให้ถึงที่ร้านคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครราชสีมา กทม ชลบุรี ระยองนะคะ ไปได้หมดเลย ใครสนใจก็ทัก inbox มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ใครไม่สะดวกเดินทางมาเรียนนะคะ หลังซื้อผลิตภัณฑ์กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้ค่ะ สอบถามได้ตลอดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนดัดปลายวอลลุ่ม ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ